โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่สิบผู้สังหารสัตว์ร้าย จุดอ่อนของมือปืนเห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นเรื่องของปฏิกิริยาตอบสนอง ความเร็ว พละกำลังที่ล้วนด้อยกว่าผู้ใช้อิลิมิตี้และผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ ไม่นะ ต่อให้นายใช้ปืนนั่นก็ยิงมันไม่โดนหรอก ลู่เหมิงกรีดร้องในหัวใจ แต่แล้วความจริงตรงหน้าก็ทำให้เธอตกตะลึง เพราะฉินเฟิงเพียงเบนทิศทางของกระบอกปืนเล็กน้อย จากนั้นก็เริ่มสาดกระสุนอย่างไม่ลังเล และทั้งหมดล้วนยิงไปโดนร่างของหมาป่า ปุ๊บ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 ทั้งร่างของหมาป่ามัสติฟกระตุกวูบ ทั้งตนทั้งร่างดิ้นเลาเลา ปรู หมาป่าร้องโหยหวน ถูกแรงกระสุนกระแทกลอยขึ้นไปในอากาศ ฉินเฟิงกับโล่เหมิงแตกต่างกัน เขาไม่ได้กดไกปืนอย่างต่อเนื่อง พออีกฝ่ายลอยไปอยู่ในมุมสูง เจ้าตัวก็คลายมือออก แล้วยกปากกระบอกปืนขึ้นเล็กน้อย จากนั้นก็เริ่มลั่นไกอีกครั้ง หากกระสุนถูกเปลี่ยนทิศทางไปอีกครา หัวกระสุนเจาะไปที่ท้องที่เปราะบางของหมาป่า ทะลุเข้าไปในอวัยวะภายในของมัน เพียงสองการโจมตีก็สามารถทำให้นายพลสัตว์ร้าย อย่างหมาป่ามัสติฟได้รับบาดเจ็บสาหัส โบร หมาป่ามัสติฟร่วงลงมาจากอากาศ ส่งเสียงหอนสั้นๆ ฟังน่าหวาดกลัว มันตระหนักได้ว่าตนได้รับบาดเจ็บสาหัส แม้จะไม่ถึงชีวิต แต่หากเป็นเช่นนี้ต่อไป ไม่ช้าก็เร็ว มันก็คงจะต้องตาย ดังนั้นมันจึงไม่ลังรออีกต่อไป ทำการหอนเรียกลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาอีกครั้ง ภายในป่ามืดมิด คู่ดวงตาสีแดงปรากฏขึ้น เจ้าพวกนี้คือหมาป่าตาแดง ในช่วงเวลาที่หมาป่ามัสติฟกำลังล่าเหยื่อ พวกมันเพียงแค่เฝ้ามองดูรอบนอก ไม่กล้าเข้ามาก้าวก่าย มิฉะนั้นจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นการฉกฉวยอาหาร แต่ตอนนี้พวกมันได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมการล่าเหยื่อแล้ว ดวงตาสีแดงจึงสาดประกายราวกับสีเลือด น้ำลายไหลหยดย้อยจากปาก จ้องมองฉินเฟิงด้วยความตะกละตะกาม ก็มาสิ ฉินเฟิงกุมแท่นโจมตีในมือ ควบคุมมันราวกับว่าเป็นแขนเป็นขาของตนเอง ตัวเครื่องจักรสามารถระเบิดประสิทธิภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ เวลานี้มันราวกับเป็นเทพเจ้าล่าวิญญาณ ทุกการเคลื่อนไหวล้วนสังหารสมุนหมาป่าลงอย่างดุร้าย และไร้ซึ่งความปราณี หมาป่าตาแดงยังไม่ทันจะเข้ามาใกล้ เพียงดวงตาของพวกมันปรากฏขึ้นในความมืดมิดก็ถูกฉินเฟิงเหนี่ยวไกใส่ซะแล้ว มีหมาป่าตัวหนึ่งถูกสาดกระสุนใส่มากกว่า ยี่สิบ นัดอย่างกระทันหัน ร่างกายของมันเกือบจะฉีกขาดถูกแรงปะทะส่งปลิวออกไปไกล เอ็ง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 เลือดที่สาดกระเซ็นราวกับว่าตัวกระตุ้นทั้งฝูงหมาป่าสามตัวพุ่งโฉบเข้ามาฉินเฟิงไม่รอช้าเหวี่ยงแท่นโจมตีไปดักหน้าแล้วสาดหากระสุนดังพายุคลั่งอีกครั้งกระเด็นกลับไปถูกยิงถอยหลังกลับไปอีกตัวรีบมาเติมกระสุนเร็วเข้าถ้ายังไม่อยากตายในจังหวะที่รังเพลิงว่างเปล่าน้ำเสียงเย็นชาของฉินเฟิงดังขึ้นลู่เหมิงก็ยังตะลึงงันก็ได้สติกลับคืนเธอเร่งระงับการฉีกขาดของอวัยวะภายในแล้วคืบคลานไปบรรจุกระสุนทันทีหลี่เหยาเหยาเองก็วิ่งมาสมทบกับลู่เหมิงและเริ่มรักษาบาดแผลของเพื่อนสาวทว่าสายตาของเธอ ตั้งแต่ต้นจนจบ มันยังคงติดตรึงอยู่บนร่างของฉินเฟิง ที่จวบจนบัดนี้ก็ยังเยือกเย็น เขาช่างดูมีเสน่ห์อย่างน่าประหลาดจริงๆ แกลกๆกระสุนถูกบรรจุลงในแท่นโจมตีจนเต็มอีกครั้ง ลู่เหมิงคอยเฝ้าดูการกระทำของฉินเฟิงอย่างใกล้ชิด ช่างแม่นยำ ช่างเด็ดขาด ช่างเป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยม ชวนให้ผู้คนหลงใหลมึนเมากลิ้งหลังจากยิงไปสักพัก ฉินเฟิงก็หยุดมืออย่างกระทันหัน ลู่เหมิงพบว่าฉินเฟิงไม่สู้ต่อ จึงเร่งกล่าวอย่างร้อนรน เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ทำไมนายถึงยังไม่สู้ต่อล่ะ ฉินเฟิงหันไปทางลู่เหมิงอย่างเงียบๆ ก็พวกมันตายหมดแล้ว การต่อสู้ในครั้งนี้พวกเราจะแบ่งรางวัลกันคนละครึ่ง แต่หมาป่ามาสติฟต้องเป็นของฉัน พอได้ฟังลู่เหมิงจึงค่อยตระหนักว่าบนพื้นดินถูกปกคลุมไปด้วยศพของหมาป่าตาแดง ฝันร้ายอันน่าหวาดกลัวที่ไล่ล่าหลอกหลอนพวกเธอได้ตายสิ้นไปแล้ว พวกมันตายหมดแล้วจริงๆ ลู่เหมิงเบิกตากว้าง ฉินเฟิงไม่สนใจวัยรุ่นสาวไร้เดียงสาคนนี้ เขาเดินผ่านกองซากศพ พลังพิเศษดูดกลืนของเขาเริ่มทำงาน เสริมสร้างความแข็งแกร่งและความเร็วให้แก่ร่างกายของตนเองอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งเมื่อตอนที่เขาเดินมาถึงศพของหมาป่ามัสติฟ พลังอันยิ่งใหญ่ก็ถูกส่งเข้ามา ฮู้ ฉินเฟิงรู้สึกว่าร่างกายของเขาสั่นไหว ความแข็งแกร่งก้าวกระโดดไปอีกระดับหนึ่ง ขึ้นสู่เลเวล จี สอง หากคนอื่นๆรู้ว่าเขาเพิ่งจะปลุกพลังวิเศษขึ้นมาเมื่อวาน แต่ในวันถัดมากลับสามารถยกระดับขึ้นโดยไม่พึ่งยาใดๆ ทั้งหมดคงต้องอ้าปากค้าง นี่แหละคือพลังวิเศษของฉินเฟิง พลังพิเศษที่ตื่นขึ้นมาทันที หลังจากฉีดยากระตุ้นเพียงหนึ่งนาที น่ากลัวกว่าประสิทธิภาพ พลังพิเศษของเขาอาจจะสูงถึงเลเวล S แต่ตอนนี้ฉินเฟิงยังห่างไกลจากการควบคุมพลังวิเศษนี้ ปัจจุบันเขาสามารถดึงอำนาจพลังพิเศษออกมาได้เพียงร้อยละหนึ่งเท่านั้น หลังจากความแข็งแกร่งก้าวกระโดด สีหน้าของฉินเฟิงก็กลับมาไร้อารมณ์อีกครั้ง เขาเริ่มที่จะเก็บกวาดสินสงคราม ไม่เพียงแค่ขนหมาป่าตาแดงที่ใช้เป็นวัสดุ แต่กระทั่งกรงเล็บและฟันอันแหลมคมของมัน ก็ยังนำไปขายได้เช่นกัน แต่สิ่งที่ใช้แลกเปลี่ยนกับเจ้าหน้าที่จุดรวมพล ก็คือหูและดวงตาของหมาป่าแต่ละตัว ทว่าหมาป่าตาแดงมากกว่า สี่สิบ ตัวนั้น มันก็ยังเทียบไม่ได้กับหมาป่ามัสติฟเพียงหนึ่งตัว เพราะท้ายที่สุดแล้วมันคือสัตว์ร้ายระดับนายพล ฉินเฟิงใช้มีดสั้นเฉือนร่างของหมาป่ามัสติฟ เริ่มเลาะขน ฟัน และกรงเล็บของมัน ทว่าสิ่งสำคัญที่สุดแท้จริงแล้วคือตรงบริเวณหน้าอกที่ใกล้ตรงตำแหน่งหัวใจ ปุ๊ดเลือดทะลักออกมาจากกล้ามเนื้อที่ถูกเฉือนอย่างรวดเร็วและรุนแรง หลังจากนั้นลูกปัดกลมๆสีแดงก็ปรากฏสู่สายตาของเขา ตรงหัวใจของมันแก่นพลังงานโผล่ออกมาให้เห็นครึ่งหนึ่ง เหตุที่ว่าหมาป่ามัสติฟกลายเป็นระดับนายพลได้ เพราะในร่างกายของมันมีแกนพลังงานอยู่นั่นเอง ส่งผลให้มันมีทั้งความรวดเร็วและพลังทำลายล้างที่สูงมาก และลูกปัดสีแดงนี้ยังสามารถนำไปใช้เพิ่มพูนความแข็งแกร่งทางกายภาพให้แก่เขาได้โดยตรงอีกด้วย เทียบกับยาเสริมความแข็งแกร่งเลเวล G แล้วมันดีกว่าหลายเท่านัก ฉินเฟิงเก็บลูกปัดใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ ส่วนวัสดุอื่นๆก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเป้สะพายหลัง ตอนนี้ในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา เต็มไปด้วยวัสดุจากศพของหมาป่ามาสติฟอีกด้านหนึ่งลู่เหมิงมองไปยังร่างศพของหมาป่าสติฟที่ถูกเลาะส่วนต่างๆออกก็แทบจะคายของเก่าในกระเพาะออกมาถ้านายไม่อยู่ที่นี่ฉันคงจะตายไปแล้วดังนั้นเพื่อเป็นการตอบแทนฉันขอยกไอ้นี่ให้นายไปทั้งหมดเลยลู่เหมิงเร่งกล่าวไม่อาจปกปิดความรังเกียจในสายตาเธอจะไม่ทนแหวกศพเลือดท่วมตัวพวกนี้ฉินเฟิงมองดูลู่เหมิงไม่คิดเกรงใจใดๆตกลงตามนั้นเดิมทีฉินเฟิงก็ต้องการจะแบ่งสินสงครามครั้งนี้ให้แก่อีกฝ่ายเพื่อลดทอนการสูญเสียของลู่เหมิงแต่จากลักษณะของเธอแล้วดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ใส่ใจอะไรเกี่ยวกับมันต้องรู้นะว่าวัสดุที่ได้รับจากหมาป่าตาแดงไม่ได้มีค่าใดๆเลยหากเทียบกับกระสุนที่อีกฝ่ายใช้ยิงออกไปในค่ำคืนนี้กล่าวได้ว่าฉินเฟิงใช้อาวุธฟรีๆแถมยังได้รับทรัพย์ทุกเหรียญทุกสตางค์เขาเพิ่งเกิดใหม่แม้ว่าเขาจะไม่ประสบความสำเร็จมากนักในชีวิตก่อนหน้าแต่เจ้าตัวก็เป็นถึงทหารรับจ้างเรื่องเงินน่ะไม่ขัดสนทว่าในปัจจุบันเขายากจนและไร้ซึ่งกำลังดังนั้นเลยจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากเพื่อใช้ฝึกฝนตนเองเขาเริ่มจัดการกับหมาป่าตาแดงเลาะเล็บและเคี้ยวออกตัดหูมันจากนั้นก็เริ่มเก็บรวบรวมขนไม่กี่นาทีต่อมาฉินเฟิงก็จำเป็นต้องยัดวัสดุที่ได้รับมาใส่ถุงนอนของตนเองเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของแม้ว่าสิ่งนี้จะเปื้อนเลือดแต่เขาก็สามารถซื้อใหม่ได้หลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็พบว่าลู่เหมิงกับหลี่เยาเยายังคงนั่งพักรออยู่จุดเดิมใบหน้าอ่อนล้าคล้ายว่ายังรู้สึกกังวลอยู่เล็กน้อยบนท้องฟ้าค่อยๆปรากฏแสงสว่างขึ้นดวงอาทิตย์เริ่มผุดจากเส้นขอบฟ้าซึ่งนี่หมายความว่ารถศึกที่ใช้เดินทางกลับมายังจุดรวมพลเริ่มเดินทางอีกครั้งเพียงเฝ้ารอมันพวกเขาก็จะสามารถนำชีวิตน้อยๆกลับบ้านได้ฉินเฟิงวางถุงนอนของเขาลงทำการระบุทิศทางก่อนจะเริ่มลากมันไปด้วยพวกเธอลุกขึ้นเถอะถึงเวลากลับมายังจุดรวมพลแล้วฉินเฟิงพูดเบาๆก้าวไปข้างหน้าขอบคุณขอบคุณจริงๆหลี่เหยาเหยาเอาแต่พร่ำขอบคุณแต่นั่นก็สมควรอยู่เพราะหากไม่ได้ฉินเฟิงยื่นมือเข้ามาช่วยที่นี่คงไม่แคล้วที่จะเป็นหลุมกลบฝังศพของพวกเธอ